ครับผมแจ็คบ้านป่านะครับเพื่อนทุกคน วันนี้มาเก็บเห็ดกันก่อนนะครับ วันนี้มาเก็บเห็ดแดงครับเพื่อนๆเห็ดแดงดอกใหญ่มากนะครับโอ้ดอกสวยๆเลยเพื่อนทุกคน นี่ โอ้เห็ดแดงครับเห็ดแดงกอครับดอกใหญ่ครับ เห็ดป่าธรรมชาตินะครับ เพื่อน ช่วงนี้เห็ดแดงออกเยอะมากเลยครับผมนี่นี่งามๆเลยครับผมเก็บเห็ดกันนะผมแจ็คบ้านป่านะครับ มีแต่ดอกงามๆเลยเพื่อนทุกคน เช้านี้มาเก็บเห็ดกันนะครับโอ้ดอกนี้ดอกสวยครับ ดอกงามๆเลยครับ เก็บเห็ดป่าธรรมชาติครับผมนี่ งามเลย กำลังออกครับ งามเลยผมโอ้ดอกสวยๆเลยครับนี่ เห็ดแดงธรรมชาตินะครับ งามเลยเยอะมากเลยครับ ดูครับเพื่อนๆทุกคนดอกสวยๆเลย กำลังออกใหม่ครับว้าวดอกนี้ครับเป็นจีเป็นจีงามเลยครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับ เก็บเห็ดป่าธรรมชาตินะครับเพื่อนๆโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับผม โอ้ดอกนี้แดงครับ นี่ มีแต่ดอกงามเลยเพื่อนๆดูครับผมนี่ งามเลย นี่งามเลย โอ้ดอกสวยๆเลยผมทุกคนเนี่ยมีแต่ดอกงามเลยครับ เช้านี้เข้าป่าเหมือนเดิมครับผม แจ็คบ้านป่านะครับ นี่ดอกงามครับดอกนี้ นี่ งามๆเลยครับผม สวยๆเลย นี่ นี่แหละธรรมชาติบ้านเรานะครับดูครับ เยอะมากครับ ช่วงนี้เห็ดแดงออกเยอะนะครับ นี่ดอกนี้ครับผม นี่ งามเลยครับ ดูงามเลย นี่ครับเพื่อนเพื่อนสวยๆเลยครับ ธรรมชาติบ้านป่านะครับ เห็ดป่าบ้านเฮามันถึงเยอะแต่นะผม เห็ดป่าธรรมชาตินะครับเพื่อนๆว้าวสวยๆเลยครับผม เก็บเห็ดป่ากับแจ็คบ้านป่านะครับวันนี้ เช้านี้เข้าป่ามาด้วยนะครับ นี่ งามเลยดอกนี้ ดอกนี้ครับผม โอ้โหดอกนี้ดูครับผม มีแต่ดอกงามเลยเนี่ยมีแต่จีมงามเลยครับสวยๆเลย ดูเพื่อนไปดูด้านล่างครับผม เห็ด ป่าธรรมชาติบ้านเรานะครับครับผม งามๆเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมแจ็คบ้านป่านะครับเก็บเห็ดป่านะครับ